ได้แต่เปลือกหอยเต็มเลยอะดูดิ ก็ได้ปูตัวหนึ่งได้ปูตัวหนึ่ง
ใช่เหรอ
อุ้ยอุ้ยน้องกระปูอุ้ยกระปูตัวใหญ่อุ้ยหนูไม่เคยเห็นเลย
ใหญ่ตรงไหนวะ
อุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยพอนี้มันกินได้ไหมเนี่ย แล้วพอจะเอาอะไรจะใส่กลับบ้านอะใส่ในรังเหรอไม่ถัง
กินได้มันเป็นปูม้า
ผู้ปันจัด ปันจัดอะพอแล้วเขาไม่จับเหรอ
อืม
อุ้ยกระปู
เนี่ยปูม้า
อุ้ยอย่างน่ารักอะพอเอามันไปเลี้ยงให้โตก่อน
ว้าย เสื้อร่วง
ปูม้าหรือปูอะไรไม่รู้เนี่ย
หว่านแหไม่ได้ปลาแต่ได้ปู
วันเฮเอากระปูแล้วเนี่ย พอแล้วเอาใส่อะไรอ่ะ
หืม
เอามันกลับบ้านด้วย ปูอะไรเนี่ยมันจะหนีบหนูไหม ว้าว น้องน่ารักมาก ปูปูดาว ปูอะไรไม่รู้
ใช่เหรอวะ
ปูดาวมั้ง
เปลือกหอยเต็มเลย
มาดูหน้ามัน.